โง่เลยนะ กำลังจะทำให้ประเทศนี้เสียเอกราชถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเราไม่สามารถฝึกทหารได้ภายใน7วัน เพื่อทำการต่อสู้กับชาติที่เกิดการรุกรานทหารไม่ได้มีไว้ทำการรบทันทีนะฮะแต่มีไว้เพื่อทำการต่อรอง นะครับกับมหาอำนาจเพื่อให้ไม่ให้ประเทศอื่นนั้นเข้ามาทำ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่ รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วย เริ่มต้นนะฮะ เคลียร์วิกเตอร์สนะครับประกาศถอนตัวไม่เป็นนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์หลังไม่มีคนยอมรับร่วมตั้งรัฐบาลขวาจัด วิกเตอร์ เกรส วิดดอสนะครับ ประกาศตัวพร้อมถอนตัวออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์นะครับคนใหม่เพื่อให้ แดนกังหันหันหน้าเดินทางตั้งรัฐบาลชุดใหม่หลังใช้เวลากว่า100วัน แต่ไม่มีใครยอมรับแล้วก็หนุนให้มีการจัดตั้งรัฐบาลขวาจัด นะครับรอยเตอร์รายงานว่า4พรรคการเมืองที่คาดว่าจะจัดตั้งรัฐบาลผสมเนเธอร์แลนด์ชุดใหม่ เริ่มกลับมาเจรจาอีกครั้งหนึ่ง หลังวินเดอร์สนะครับผู้นำฝ่ายขวาจัดจาก ดัชนะครับพรรคชาตินิยมที่ชนะการเลือกตั้งเนเธอร์แลนด์เมื่อ4เดือนก่อน นะฮะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาประกาศถอนตัวจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีฮะแล้วก็ไม่มีใครยอมรับที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย แต่ภาวะเศรษฐกิจก็ปรากฏว่า ราคาน้ำมันก็พุ่งสูงสุดในรอบ4เดือนหลังจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทองนะครับ หุ้นสหรัฐอเมริการวมทั้งทองก็ลงจากดัชนีราคาผู้ผลิต ของอเมริกัน ราคาน้ำมันแตะระดับสูงสุดในรอบ4เดือนนะครับต้นเหตุก็มาจากฝั่ง OPEC Plus เนี่ยยกระดับ ขึ้นราคาน้ำมันถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการอัดฉีดเข้ามาในระบบแต่คงไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น นะครับหลังทวงพลังงานสากล คาดตลาดตึงตัวปี 2024 ฮะส่วน Wall Street ปิดลบทองคำขยับลง และดีดตัวจากทองคำขอไปฮะการดีดตัวดัชนีราคาผู้ผลิต ก่อความคลางแคลงใจเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา หรือว่าเฟด นะครับในขณะที่เนทันยาฮูตอนนี้ก็งานเข้า แกนนำวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกากดดัน จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ไม่พอใจ รับมือสงครามในฉนวนกาซา แกนนำวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในของอิสราเอลเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ ในการออกมาส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หนักหน่วงที่สุดโดยเฉพาะเจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของอเมริกัน ต่อแนวทางรับมือสงครามในกาซาของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู นะฮะเสียงตำหนิที่ได้เกิดขึ้น นะครับจากชักชูเบอร์แกนนำวุฒิสมาชิกนะครับ เชื้อสายยิวมีขึ้นท่ามกลางแรงกดดันหนักหน่วงจากประธานาธิบดีโจไบเดน ต่อจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในความขัดแย้ง ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากการที่นักรบฮามาสบุกจู่โจมเล่นงานอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคม นะครับและกระตุ้นให้อิสราเอลเปิดการโจมตี รุกรานนะก็แก้แค้นสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ นะครับและจนถึงขณะนี้อังกฤษและสหรัฐอเมริกาสู้ไม่ได้ นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นและน่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ อิหร่านจีนรัสเซีย ร่วมกันทำการซ้อมรบขู่กลับสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ครับบ่นอุบสมาชิก ย้อนป้อนกระสุนไม่เพียงพอทำสงคราม ตีโต้รัสเซียนะครับของยูเครนพังไม่เป็นท่า เยนเซนเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับระบุว่า บรรดาชาติสมาชิกของพันธมิตรไม่ได้มอบกระสุนแก่ยูเครนอย่างเพียงพอ และขาดแคลนนะการขาดแคลนดังกล่าวเกิดขึ้น ทำให้ทางรัสเซียสกัดปฏิบัติการโจมตีกลับของกองกำลังยูเครนได้ประสบความสำเร็จนะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยอมรับความพ่ายแพ้ นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะก็ปรากฏว่านักท่องเที่ยวจีนก็เซ็งเจอเจ้าของร้านด่าหยาบ แค่ถามราคาสินค้าแล้วก็ไม่ยอมซื้อ นักท่องเที่ยวจีนรายหนึ่งนะครับเข้าแจ้งความต่อตำรวจ หลังถูกเจ้าของร้านรายหนึ่งด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย หลังเข้าไปสอบถามราคาสินค้าแล้วพยายามเดินออกจากร้านโดยไม่ซื้อสินค้าใดๆ นะครับที่เมืองเซียเหมินนะครับมณฑลฟู่เจี้ยน ตามแนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนผู้หญิงรายหนึ่งเดินทางไปกับแฟนเข้าไปชมสินค้าที่ร้านขายไข่มุก แล้วปรากฏว่าสอบถามราคาของสินค้าชิ้นหนึ่ง จากนั้นก็เดินออกมาเพราะราคามันแพงเจ้าของร้านก็ออกอาการโมโหแล้วพูดหยันใส่เธอว่า พวกผีจนๆไม่มีปัญญาจะซื้อ แต่ยังมาถามราคาผู้หญิงรายนี้เผยว่าเธอได้ยินคำสบประมาทดังกล่าวเต็มสองหู แล้วตัดสินใจเดินตรงเข้าเผชิญหน้าจนกระทั่งเป็นที่มาของการด่ากันแล้วก็ไปแจ้งความตำรวจ นะครับในขณะที่ชาวเน็ตไม่อิน ชายจีนคุกเข่าคำนับขอบคุณ นะฮะที่ ลูกชายคนแรกหลังแต่งงานอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาถึง13ปี อีกหนึ่งคลิปไวรัลที่ถูกแชร์และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นในประเทศจีนเมื่อชายรายหนึ่งถึงกับคุกเข่าและก้มศีรษะคำนับภรรยา นะครับพร้อมมอบช่อดอกไม้ เป็นเงินสดอีกจำนวน 10,000 หยวนเพื่อแสดงความขอบคุณที่เธอมอบลูกชายคนแรกให้กับเขา นะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็ได้ มีการนั้นทั้งคู่แต่งงานกินด้วยกันมาเป็นเวลา 13 ปี และมีลูกสาวมาแล้วทั้งหมด 3 คน <coughs> นะครับซึ่งจีนก็ถือว่าเรื่องใหญ่นะ ใครมีลูกชาย ในขณะที่เหมือนผักเหมือนปลาทหารยิว รัวยิงกาซากำลังรอรับการช่วยเหลือ ตาย 20 นะครับได้รับบาดเจ็บเป็นร้อยเลยทีเดียวนะครับ กระทรวงสาธารณสุขของกาซานะครับที่บริหารโดยฮามาสนะครับบอกว่าอิสราเอลยิงใส่ฝูงชนที่มารอรับ การบรรเทาทุกข์ใน ฉนวนที่ถูกปิดล้อมแห่งนี้ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต 20 รายได้รับบาดเจ็บ 155 คน ท่ามกลางคำเตือนของสหประชาชาติเกี่ยวกับเค้าลางนะครับแห่งความอดอยากที่กำลังขยายตัวกว้างขึ้น นะครับ ในขณะที่ชาวรัสเซียเข้าคูหา เลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะครับต่ออำนาจให้ปูตินขณะที่ยูเครนโจมตี ชายแดนนั้นไม่หยุดเลย ชาวรัสเซียทยอยเข้าคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งคาดการณ์กันไม่ว่าจะช่วยให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินครองอำนาจยาวต่อไปอีกอย่างน้อย 6 ปี ขณะที่รัฐบาลของยูเครน วิพากษ์วิจารณ์การโหวตในแดนหมีขาวว่าเป็นแค่ละครตลกฉากหนึ่งพร้อมกันเปิดฉากทำการโจมตี ชายแดนของรัสเซียนะครับอย่างต่อเนื่องโดยใช้วิธีการก่อกวน นะครับในขณะที่เอ็มมานูเอลมาครองก็จี้ชาติยุโรป อย่าอ่อนแอชี้ปูตินจะไม่หยุดอยู่แค่ยูเครนหากชนะสงคราม ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศส ออกมาตราหน้ารัฐบาลของรัสเซียว่าเป็นศัตรูที่จะไม่หยุดอยู่แค่ยูเครนอย่างแน่นอนหากสามารถเอาชนะ ยูเครนในศึกเลือกตั้งที่ยืดเยื้อมากว่า 2 ปีพร้อมเตือนเพื่อนบ้านอย่างยุโรปอย่าอ่อนแอต้องเตรียมพร้อมให้มีการรับมือสงครามที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับในขณะที่ฮามาสก็ยื่นข้อเสนอหยุดยิงนะครับปล่อยตัวประกันอิสราเอลแลกกับนักโทษปาเลสไตน์อีก 700 ถึง 1,000 คน สำนักข่าวรอยเตอร์เสนอรายงาน Executive นะครับ ว่ากลุ่มฮามาสได้ยื่นข้อเสนอหยุดยิงผ่านทางคณะผู้เจรจา และสหรัฐโดยยอมเปลี่ยนตัวประกันชาวอิสราเอลเพื่อแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ เมื่อราวๆ100 คนอยู่ระหว่างรับโทษจำคุกตลอดชีวิต ในเรือนจำของประเทศ ในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทางเดนมาร์กก็มีแผนนะครับจากเกณฑ์ทหารอีกครั้งหนึ่ง นะครับท่ามกลางวิกฤตสงครามยูเครนและก็รัสเซีย เดนมาร์กกำลังมีแผนเกณฑ์ทหารหญิงนะครับเข้าทำการประจำการเป็นครั้งแรก ขยายเวลารับราชการทหารจาก 4 เดือนนะครับเป็น 11 เดือน สำหรับทั้งชาย และหญิง จากคำแถลงของนายกรัฐมนตรี ของประเทศนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นอกจากนี้เดนมาร์กยังต้องการงบประมาณกลาโหมนะฮะอีก 400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วง 5 ปีข้างหน้าเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต ประเด็นที่น่าสนใจนะครับวันนี้ที่ควรจะนำมาวิเคราะห์เนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องราคาน้ำมันที่ผมเรียนไปแล้วว่าพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับสาเหตุตอนนี้พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 4 เดือน นะครับเพราะว่ากลุ่ม OPEC Plus ที่ประกอบไปด้วย รัสเซีย แล้วก็ทางซาอุดิอาระเบียได้จับมือกันร่วมกันขึ้นราคาน้ำมันโดยรัสเซียไม่ยอมส่งออกน้ำมันไปยังต่างประเทศ นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมาทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมา ราคาน้ำมันไม่สูง มากนักนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเพิ่มกำลังการผลิตคือกดราคาน้ำมันให้ต่ำลงแต่ก็ได้เป็นการชั่วคราวฮะเพราะว่ากลุ่ม OPEC Plus เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต้องแปลกใจฮะตอนนี้สงครามกำลังหนักขึ้นไม่ต้องแปลกใจ เช่นกันราคาน้ำมัน กำลังแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องนอกจากเรื่องของราคาน้ำมันที่กำลังแพงอย่างต่อเนื่องซึ่งประเทศไทยปฏิเสธไม่ได้ นะครับจากการต่อสู้ของมหาอำนาจทำให้ราคาในประเทศไทยนั้นแพงขึ้นเศรษฐกิจก็กำลังตกต่ำ นะครับในประเทศไทยจนถึงขณะนี้รัฐบาลของเศรษฐาทวีสินไม่สามารถที่จะ หาทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ยังไม่มีเมกะโปรเจกต์ใหม่ๆที่มีการลงทุนจากต่างชาติแม้แต่รายเดียว นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้สงครามที่กำลังขยายตัวกว้างในฝั่งของสหภาพยุโรป และมีความพยายามจะขยายสงคราม นะครับนอกจากในตะวันออกกลางแล้วนะครับตอนนี้มีความการพยายามขยายสงครามมาในฝั่งของเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ไต้หวัน แล้วก็จีน นะครับความตึงเครียดในยุโรปตอนนี้ก็โหมกระพือนะครับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน นะครับปรากฏว่า ผู้หญิงในเดนมาร์กนะครับตอนนี้ เริ่มเป็นอาสาสมัครรับราชการทหารได้แล้วนะแต่ตอนนี้รัฐบาลมีแผนจะเกณฑ์ผู้หญิงเข้ารับราชการตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป ทำให้เดนมาร์กเป็นประเทศที่3นะฮะในยุโรปถัดจากนอร์เวย์สวีเดน ก็เตรียมบังคับผู้หญิงให้รับราชการนะครับนอกจากนี้เดนมาร์กยังมี การขยายเวลานะครับเรื่องของทหารจาก 4 เดือนนะครับเป็น 11 เดือนสำหรับทั้งหญิงและก็ชาย เมื่อปีที่แล้วมีผู้เข้ารับราชการทหาร 4,700 คนนะซึ่งในนั้น 25% เป็นผู้หญิงและจำนวนนี้จะเพิ่มขึ้นอีก 500 คนต่อปี ปัจจุบันกองทัพของเดนมาร์กมีทหารอยู่ประมาณ 20,000 นายนะครับรวมถึงทหารอาชีพประมาณ 9,000 นายนะครับประเทศแห่งนี้มีประชากรเกือบ 6 ล้านคน ยังไม่รับเพิ่มเติมค่าใช้จ่ายทหารจากปัจจัย 1.4% ของ GDP เป็น 2% ของ GDP เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดโดยพันธมิตรของ NATO นะครับ เดนมาร์กก็คือ1นะครับในผู้สนับสนุนของยูเครนจัดหาอาวุธล้ำสมัยและเงินทุนแก่ยูเครน นอกจากนี้ยังให้การฝึกฝนนะครับ นักบินของยูเครนสำหรับเครื่องบิน F-16 ที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกานะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ยอมส่งคืนให้ ในขณะที่ฟินแลนด์สวีเดนอีก2ชาติแถบบอลติกเพิ่งเข้าร่วมกับนาโต้ไม่นานนะครับขณะที่พันธมิตรทหารแห่งนี้ยังยกระดับป้องกันตัวเองในยุโรป ตามหลังรัสเซียตอนนี้กำลังรุกรานมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยปรากฏว่าในขณะที่ประเทศไทย กลุ่มก้าวไกลนะครับเพื่อไทยเรียกร้องให้มีการลดกำลังทหารในขณะที่ตะวันออกกลาง นะครับในขณะที่ยุโรปกำลังทำสงครามกันอย่างหนักหน่วงติดต่อกันมา2 ปีแล้ว นะฮะส่วนประเทศไทย ตอนนี้กำลังรอผลกระทบจากเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ตอนนี้จะใช้ขีปนาวุธทำการโจมตีกัน ตอนนี้ก็ยิงขีปนาวุธกันแล้วนะฮะถล่มกันไปถล่มกันมาขู่กันไปขู่กันมา ประกาศจะมีการลอบสังหารคิมจองอึนถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับทางไต้หวันกับจีน ก็มีท่าทีที่จะแข็งกร้าวนะครับจีนก็ยืนยันว่าทำการยึดให้ได้ในขณะที่ไต้หวันก็เตรียม อาวุธยุทโธปกรณ์ที่รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ฝั่งพม่าก็เกิดสงครามระหว่างชนกลุ่มน้อยนะครับกับรัฐบาลทหารพม่าจนรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยทำการเกณฑ์ ทหารหญิงและทหารชายเข้าไปประจำการจนคนพม่าแห่หนีมายังประเทศไทยนะครับบทเรียนที่กำลังเกิดขึ้นในต่างประเทศตอนนี้ มีนักการเมืองผมใช้คำว่าโง่ๆเลยนะ กำลังจะทำให้ประเทศนี้เสียเอกราชถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเราไม่สามารถฝึกทหารได้ภายใน7 วัน เพื่อทำการต่อสู้กับ ชาติที่เกิดการรุกรานทหารไม่ได้มีไว้ทำการรบทันทีนะฮะแต่มีไว้เพื่อทำการต่อรอง นะครับกับมหาอำนาจเพื่อให้ไม่ให้ประเทศอื่นนั้นเข้ามาทำการรุกราน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน